ตอนนี้นะครับ6 โมงเช้าโอ้โหเพิ่งตื่นเลยครับเมื่อคืนเนี่ยกะจะทำคลิปโถหลับก่อนโอ้โหง่วงมากเลยอะตอนนี้ตอนเช้า6 โมงตัวอะไร <laughs> เทอร์โบ 4,000 ตัวนี้อีกแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้จีราฟนะครับ2ตัวกับเทอร์โบ 3,000 ครับผม2ตัวโอ้ easy มากแต่ผมจะหายังไง <laughs> เดี๋ยวลองดูซิว่ารหัสเราเนี่ยได้เก็บมาบ้างไหมเดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Secret ลับนะครับที่เราเนี่ยจะต้อง craft นะครับทุกตัวเลยนะฮะรู้สึกว่ามีประมาณ6ตัวตอนนี้เนี่ยผม craft มาแล้ว2นะครับซึ่งเป็นตัวที่หายากที่สุดเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มต้องมาเก็บเขาเรียกว่าเก็บตกนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะเดินทางแต่ละตัวต้องทำยังไงบ้างเนี่ยอย่างเช่นคนนี้ครับตอนนี้ผมกำลังซื้อขายน้องเก้าอี้อยู่น้องเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้ตรงนั้นกับจ๊อบเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะหยิบไอ้ตัวนี้ดุยดุยดุยไปด้วยนะ <laughs> แล้วก็เกมเลยบิดบิดคมๆล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะเขายิ้มแป้นเลยเป็นไงเราขโมยปุ๊บเขาไม่ยิ้มเลยนะ <laughs> อย่าขโมยเลยแล้วโอเคครับโอนไปแล้วครับ40 บาท40อย่าบิดกันเลยพี่เฮ้ยบ้านเปิดแล้วไงไปดีกว่าเอาเลยที่บอกนะครับเราซื้อขายนะครับเกมนี้ซื้อขายกันโหดมากนะครับเรียกได้ว่า
Job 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 Sahur.
คนที่แบบ กำลังแบบเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็สามารถเล่นเกมนี้หารายได้เนี่ยได้เลยนะ <laughs> นี่ผมชี้ทางได้เลยนะครับแต่ว่าจะไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็40 บาท2ตัวนะครับใครที่ดวงดีนะครับในเกมนี้ก็ได้เงินไปนะครับอย่างเช่นถ้าเล่นอยู่คุณได้มังกรเนี่ยอย่างต่ำคือ 5,000 นะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะครับเกมนี้แต่มันก็ยากนะครับอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราหยิบเก้าอี้เสร็จนะครับดุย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 หยิบต่อเลย
Car.
<laughs> นะครับ เกียนเด็กดีกว่าเราเล่นเราเล่นเราเล่น ส่วนถามว่าผมเอาเจ้า2ตัวนี้มาทำอะไรนะครับถ้ามี secret ลับตัวนึงเนี่ยเขาจะใช้น้องเก้าอี้นะน้องเก้าอี้แล้วก็เจ้ารวมมิตรใหญ่นะครับส่วนจ๊อบเนี่ยรู้สึกว่าต้องรวมกับเจ้าแมงกะพรุนด้วยซึ่งแมงกะพรุนเขามีไหมเนี่ยแป๊บนึงนะเขามีแมงกะพรุนไหมไม่น่ามีนะครับทุกคน เราก็ซื้อแค่นี้ก็พอนะครับไม่นี่เก้าอี้รวมมิตรโอ้โห <laughs> ซึ่งที่น่าตื่นเต้นเนี่ยคือถ้าเราติดสถานะเยอะๆเนี่ยผมบอกได้เลยคำเดียวว่าตัวราคาอย่างแพงเลยนะครับขายออกได้แพงมากๆนะครับเกมนี้ซื้อขายได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้ก่อนเทอร์โบ 4,000 อ่ะตัว2ตัวนี้ที่รับมาก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเรามาทำเทอร์โบ 4,000 ดีกว่าดูซิว่าจะ 4,000 จริงไหมจริงหรือหลอกหยอกหรือเล่นไปครับ ไปดูครับ <laughs> ว่าหลัดไหนมีเทอร์โบบ้างอ่ะบ้านคนแรกครับมาแล้ว มีไหมมีเทอร์โบไหมไม่มีเลยหรอ <laughs> ไม่มีเทอร์โบเลยครับ โอ้โถ โอ้แต่มียีราฟอยู่ครับเจ้าเทอร์โบเนี่ยใช้ยีราฟเมื่อกี้พูดหรือยังใช้ยีราฟนะครับ2ตัวโอ้ บ้านนี้มียีราฟพอดีครับ2ตัวบ้านเราไม่มียีราฟเนาะ ไม่มีโอ้โห เดี๋ยวบ้านเรามีตัวเทอร์โบด้วยเนี่ย <laughs> หลานเราเองแท้ๆไม่รู้เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยเดี๋ยวไปหารหัสสำรองนะครับอีกสักรหัสหนึ่งที่มีเทอร์โบคิดว่าน่าจะเจอนะน่าจะมีนะ หรือถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยหาซื้อนะไม่เป็นไรโอเคโอ้โหเริ่มต้นวันมาดีมากเลยทุกคนดู
Girafa celeste.
จีราฟครับฟาเล็กซ์เรคเทรนะครับ2ตัวพอดีด้วยนะแล้วก็เทอร์โบ 1,000 เฮ้ย 1,000 เลยแล้วลดโอ้โหไม่แรงเลยทีนี้
Girafa celeste.
เทอร์โบ 3,000 นะครับก็มี1ตัวยีราฟก็2ตัวโอ้โหขาดแค่ตัวเดียวครับอ่ะเรียบร้อยนี่โอ้โหสวยงามมากไหนดูรหัสสำรองอีกซิว่ามีอีกไหมรหัสอื่นเนี่ยขอยีราฟได้ไหมไม่ใช่ยีราฟเทอร์โบ พี่เฮ้ยบ้านนี้ <laughs> บ้านนี้ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยโอ้ย หัดไปหาของมาด่วนเลยนะอันนี้คือบักกาม่าโอ้โห ครบแล้วครับ ตัวก่อนติดอะไรบ้างไม่ติดอะไรเลยตัวนี้ติดเป็น diamond ครับโอ้ ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเมื่อยีราฟ 4,000 3,000 เนี่ยไปรวมกับเป็น 4,000 เนี่ยมันจะติดสถานะอะไรบ้างนะครับซึ่งยีราฟตัวต่างๆเนี่ยไม่มี โอ้โหดู <laughs> ล้นมากเลยไม่มีสถานะอะไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โหมี diamond ตัวหนึ่งโอ้โหโหดด้วย
Treno Struzzo Turbo 3000.
โหนี่ชื่อเต็มเขาเนี่ยผมเขาเรียกว่า รถไฟเทอร์โบ 3,000 นะเหมือนเดิม <laughs> ชื่ออย่างเชยเลยขอโทษนะแต่ผมว่าชื่อมันก็สวยดีนะเอาละมาเราได้เวลาแล้วนะครับตอนนี้งั้นเราจะใส่เจ้าเทอร์โบนะครับเฮ้ยเทอร์โบ 4,000 จะได้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหดวงดีครับวันนี้มาเร็ว เดี๋ยวผมพาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้อะไรมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับจะได้สรุปให้ฟังนะว่าผมเนี่ยได้ตัวผสมมาแล้วกี่ตัวรู้สึก เขาเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ6ตัวนะหรือว่า5ตัวน่าจะ6น่าจะ6นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ครึ่งทางแล้วนะครับเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดนะครับอัปเดตนี้ ตัวเขาก็น่ารักมากเลยนะแต่ละตัวเดี๋ยวให้ดูน่ารักมากเลยนะครับอยากเก็บเอาไว้คือปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ดูเรื่องเงินตานะ <laughs> เพราะก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรและ Rebirth ก็คงจะอัปเดตหน้านะครับอัปเดตหน้า Rebirth 16เนี่ยน่าจะมาแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเก็บเงินช่างมันตอนนี้เนี่ยตัวที่ทำได้แล้วเนี่ย ก็คือเจ้าตัวนี้นี่โรสโบสนะครับเป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยนะตาแป๋วมากเลยน่ารักมากเนาะเห็นไหมมีแมงมุมด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นเจ้าโอดินดินดุนแบบสตรอเบอรี่ใช่ครับทิ้งไปแล้วอะไร <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย โอเคอาจจะอยู่ละสำรองครับได้มา2ตัวแล้ว แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวรหัสนี้มีเก้าอี้ด้วยเหรอ เอาดิเอา เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
Karker kar kur kur.
ทุกคนจำได้ไหมเมื่อกี้ต้นคลิปแบบผมเก็บเก้าอี้มาด้วยใช่ไหม1ตัวแล้วก็รวมกับเจ้าตัวนี้ครับ2ตัวแล้วแสดงว่าเก้าอี้ผมเนี่ยคือครบแล้วครับขาดเจ้าตัวรวมมิตรใหญ่ทุกคนเราจะทำอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือเจ้ารวมมิตรใหญ่แบบนั่งเก้าอี้ <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยเก่งที่สุดในตู้ผสมเนี่ยอันดับ2เลยนะโอ้ครบแล้วครบแล้วโอ้ดวงดีมากเลยฮะโอ้เปิดมาก็ดีไปหมดเลยครับตอนนี้ แบบรู้สึกรวยอ่ะตรงนี้ผมใส่ครบยัง เกือบลืมเลย นี่คือ100ล้านนะน่าจะเป็นตัวที่ไม่เก่งที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช้ secret เลยครับใช้แค่แบบ brainrot อะแล้วแบบกลายเป็น secret ตัวนี้คุ้มเลยเนี่ยนะครับหาไม่ยากทำไม่ยากเลยนะ มาครับเรียบร้อย ดูซิว่าจะติด diamond ไหมนะครับเทอร์โบ 4,000 เทอร์โบ 4,000 ขอ diamond นะถ้าได้ diamond นี่หวานเจี๊ยบเลยนะแต่ก่อนจะกดกันนะครับ Robux ตรงนี้ร้านบิวบกรแล้วกันนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ร้านน้องยูเนี่ยรับฟาร์มเลเวลด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง Craft now 5 Let's see Let's see Let's see go โอ
Treno Struzzo Turbo 4000.
้ น่าดูมากเลยเอาค้าง <laughs> นี่คือลาเทอร์โบ 4,000 ใช่ไหมเนี่ยwhat แล้วไม่ติดอะไรเลยใช่ไหมโอ้ไม่ติด diamond ครับทุกคนคือมีโอกาสติด diamond เนี่ย 25% มั้งนี่ครับเพราะมันมี4ตัว <laughs> ไม่ติดอะไรเลยอุ้ยแต่ก็เก่งอยู่นะ300,000เลยเหรอ โอ้โห คือถ้าเป็นแค่ brainrot เนี่ยก็แค่หมื่นกว่าโอ้ตัวนี้เก่งครับรวมไปรวมมานี่คือเก่งเลย น่ารัก <laughs> กลายเป็นในนี่ครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นรถไฟใช่ไหมอันนี้รถไฟฟ้าโถส้วมครับโถส้วมแตกด้วยอันนี้ เรียกช่างประปามันซ่อมด่วนเลยนะนี่คือน้องเป็ดเทอร์โบ 4,000 นะครับ น่ารักมากเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้สั้นๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับอาจจะเป็นตัว Lost Boss ตัวเดิมแต่ว่าสถานะติดเป็น10อันเลยอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันขออนุญาตไปหาตัวเทพๆก่อนงั้นคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับเย้เทอร์โบ 4,000 ได้แล้ว